อาหารดูแลดวงตาจ๊ะจ๋าฟาร์มาทอล์คคุยโรคยากให้เป็นเรื่องง่าย ปกติเรารู้อยู่แล้วเนอะท่องกันมาตั้งแต่เด็กเลยค่ะว่าวิตามิน A ช่วยดูแลดวงตาใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วการรับประทานวิตามิน A เนี่ยมันอาจจะเป็นมีพิษกับวิตามิน A ได้ เพราะฉะนั้นจริงๆ ถ้าเกิดเราจะทานอะไรที่ดูแลดวงตาจริงๆอะค่ะ ให้เราอาจจะทานเป็นรูปแบบของอนุพันธ์ของวิตามิน A ซึ่งก็คือเป็นลูทีน ซีแซนทีน แอสตาแซนทีน แบบนี้ค่ะ มันจะมีความเป็นพิษน้อยกว่า หรืออาจจะไม่มีพิษเลยแบบนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้มันก็จะช่วยเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับการปกป้องเราจากแสงสีฟ้า แต่ไม่ใช่พอพูดแบบนี้เราก็ใช้มือถือกันเยอะแยะใช้คอมตลอดเวลาก็ไม่ได้นะคะ เราต้องช่วยกันในทุกๆทางเนาะ แล้วก็ยังช่วยเรื่องเกี่ยวกับการป้องกันจอประสาทตาเสื่อม ป้องกันวุ้นในตาเสื่อม คือความเสื่อมทั้งหลาย เพราะว่าเขาจะมีในช่วงเรื่องเกี่ยวกับสารต้านอนุมูลอิสระอยู่ในนั้นด้วยนะคะ แล้วก็ตระกูลเบอร์รี่ต่างๆ อันนี้เราก็หาซื้อมารับประทานได้ ไม่ว่าจะเป็นบิลเบอร์รี่มัลเบอร์รี่อะไรแบบนี้ค่ะ พวกนี้ก็จะมีส่วนช่วยในการบำรุงดวงตา แล้วก็ทำให้ตาเรามันชุ่มชื้นขึ้น ลดอาการตาแห้ง ลดอาการระคายเคือง อันนี้ก็จะสังเกตเห็นได้ ถ้าเกิดเราเลือกผลิตภัณฑ์ที่มันดีๆ มันจะสังเกตเห็นได้เลยว่าเฮ้ยตามันจะไม่แห้ง เพราะว่าทุกๆการที่ตาแห้งมันจะทำให้สายตาเราทำงานไม่ดี แล้วก็จะทำให้ตาเรามันทำงานหนักขึ้นนะคะ เราก็เลยสามารถที่จะใช้ในส่วนของตัว พวกสารสกัดจากเบอร์รี่ได้ แล้วก็อีกอันนึงก็คือพวกน้ำมันปลา อันนี้ก็จะมีส่วนในเรื่องเกี่ยวกับการลดกระบวนการอักเสบบริเวณตา หรือว่าลดในเรื่องเกี่ยวกับความดันลูกตา แล้วก็ทำให้ตาเหมือนกับชุ่มชื้นขึ้นด้วยนะคะ น้ำมันปลาก็เป็นอีกอันนึงที่เราอาจจะต้องรับประทานกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืม การดูแลตัวเองอื่นๆด้วย อย่างเช่นการอาจจะต้องป้องกันสายตาจากแสงใช้แว่นกันแดดรังสี UV หรืออาจจะมีการพักสายตาอะไรแบบนี้ค่ะ และสำคัญอย่าลืมไปตรวจสุขภาพดวงตาให้เป็นประจำตลอดทุกปีนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งสำคัญที่เราจะได้ดูแลดวงตาให้มันครบสูตรทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเรามีเรื่องเกี่ยวกับการดูแลดวงตาเข้ามา หรือเราสงสัยอะไรเรากินตัวไหนดีไม่ดียังไง เราสามารถที่จะคอมเมนต์กันเข้ามาหรือ Open Chat กันเข้ามาได้นะคะ แล้วก็กดติดตามช่องจ๊ะจ๋าฟาร์มาทอล์คเอาไว้นะคะ จ๊ะจ๋าฟาร์มาทอล์คอยากให้คนไทยทั้งประเทศมีสุขภาพดีค่ะ